ใครทำลูกแม่ก็ไม่ยอม ฮันนี่ภัสสรเคลื่อนไหวแล้วหลังอินดี้ลูกชายเดือด ใครทำแม่ผมไม่ยอม ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ค่ะ กับอินดี้อินทัชลูกชายของนักแสดงชื่อดัง บี๋ธีรพงศ์และฮันนี่ภัสสรที่จู่ๆเจ้าตัวก็ได้โพสต์ข้อความสุดเดือดในช่วงกลางดึกที่ผ่านมา โดยเขาได้เขียนข้อความว่าใครทำแม่ผม ผมไม่ยอมนะครับ เดี๋ยวต้องเจอกันหน่อย ท่ามกลางความสงสัยจากเพื่อนๆร่วมวงการและแฟนคลับที่ติดตามค่ะ และล่าสุด 24 มกราคม 2566 ฮันนี่ภัสสรก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวแล้วหลังจากที่ลูกชายได้โพสต์ปกป้องแม่ โดยฮันนี่ได้โพสต์ข้อความที่ไร้แคปชั่นลงในอินสตาแกรมส่วนตัว ซึ่งเป็นข้อความว่าใครทำลูกแม่ แม่ก็ไม่ยอมเหมือนกัน รู้เรื่องนะคะ งานนี้ทั้งคนบันเทิงแล้วก็แฟนๆ ได้เข้ามาคอมเมนต์กันถล่มทลายค่ะ บางก็ให้กำลังใจ บางคนก็บอกว่าให้ใจเย็นๆ อย่างคอมเมนต์ที่ว่ากอดกอดใจร่มๆนะคะ ทีมแม่ค่ะ แม่คะเกิดอะไรขึ้น เล่นกับใครไม่เล่น เล่นกับเสือ ลุยเลยน้อง พี่ลุยมาแล้ว อย่ามาเล่นกับไฟ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ